สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำการสร้างไฟล์ค่าพิกัดค่ะ และการ Download ค่าพิกัดลงกล้องนะคะ ของกล้อง TOTAL Station SOKKIA IM ห้าสิบสอง ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างไฟล์ค่าพิกัดกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะทำการสร้างไฟล์ค่าพิกัดจากโปรแกรม Excel ค่ะ pattern ของไฟล์ค่าพิกัดนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ช่องค่ะ หนึ่ง จะเป็นชื่อจุดค่ะ สอง จะเป็นค่าพิกัด N สาม จะเป็นค่าพิกัด E สี่ จะเป็นค่าพิกัด Z ค่ะ ส่วนช่องสุดท้ายจะเป็นโค้ดนะคะ ในส่วนของโค้ดเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการเซฟไฟล์ค่ะ โดยเข้าไปที่ไฟล์ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลือกเซฟนะคะ หรือ Save As ตรงช่องที่สองนะคะ ให้เราเปลี่ยนนามสกุลนะคะ เป็น ซี เอส วี ตัวนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อไฟล์ค่ะ เรียบร้อยแล้วกดเซฟค่ะ แล้วก็ปิดโปรแกรมตัว Excel ได้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ค่าพิกัดที่เราสร้างขึ้นมานะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะทำการเปิดด้วยโปรแกรม Notepad ค่ะ คลิกขวา แล้วก็เลือก Open with นะคะ เลือกเป็นโปรแกรม Notepad ค่ะ แล้วก็จะได้ค่าพิกัดแบบนี้ออกมานะคะ เราก็จะทำการแปลงไฟล์ให้เป็น text ค่ะ โดยไปที่ไฟล์ เลือก Save As ตั้งชื่อไฟล์งานค่ะ ค่ะ จากนั้นกด Save ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเปิดโปรแกรม ProLink ค่ะ หลังจากที่เราเปิด ProLink เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดเข้าที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือกเป็น New Project ก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นให้ไปที่ไฟล์อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เลือกเป็น Import ค่ะ อันนี้เราก็จะนำไฟล์ค่าพิกัดที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่มาเปิดนะคะ ในช่องนี้นะคะ ให้เราเลือกเป็นนามสกุล text นะคะ ก็จะเป็น พี ที เอ็น อี แซด code ตัวนี้นะคะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำการหาไฟล์งานที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเป็นไฟล์นี้นะคะ อาร์ วาย เก้าเก้าเก้า ค่ะ จากนั้นก็กด Open ข้อมูลค่าพิกัดก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็ให้ไปที่ไฟล์อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี้เราก็จะทำการ Export นะคะ ใส่ใน ยู เอส บี นะคะ เพื่อที่จะนำไปโหลดเข้ากล้องอีกทีหนึ่งค่ะ มาที่ Export ค่ะ แล้วก็ในช่องตัวนี้นะคะ ก็ให้เราเลือกเป็นนามสกุล เอส ดี อาร์ สามสิบสาม ค่ะ เพื่อที่เวลาเราจะไปเปิดกับตัวกล้องก็จะสามารถเปิดได้นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เลือกอเป็น ยู เอส บี ของเรานะคะ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ค่ะ เรียบร้อยแล้วกด Save ค่ะ ทีนี้ข้อมูลก็อยู่ในแฟลชไดรฟ์เราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำการเอาข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์ลงตัวกล้องกันค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำแฟลชไดรฟ์นะคะ มาเสียบเข้ากับตัวกล้องค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรากดปุ่ม อี เอส ซี ค่ะ สลับมาหน้าหลักนะคะ แล้วกดเข้าที่ เอฟ สาม Data ก่อนนะคะ กดเข้าที่ Job ค่ะ อันนี้เราจะทำการเลือกที่จัดเก็บไฟล์งานที่เราจะทำการโหลดออกมาจากแฟลชไดรฟ์นะคะ ให้เข้าไปที่ Job Selection ค่ะ แล้วก็เลือกที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ List เราจะนำข้อมูลที่โหลดออกจากแฟลชไดรฟ์มาเก็บไว้ที่ Job สาม ก่อนนะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ แล้วก็กด อี เอส ซี ออกมาค่ะ กลับมายังหน้าหลักนะคะ ให้เรากดเข้าที่ เอฟ สอง ค่ะ ยู เอส บี แล้วก็เลือกเป็น S Type ค่ะ Enter ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เลื่อนลงมาที่คำว่า Load No พี ที นะคะ แล้วก็กด Enter ค่ะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะบอกว่าเราเก็บข้อมูลไว้ใน Job สาม นะคะ จากนั้นก็กด เอฟ สี่ ค่ะ โอเค แล้วก็ทำการเลือกไฟล์ข้อมูลที่เราต้องการจะโหลดออกมานะคะ อันนี้เราก็จะเลือกไฟล์ที่ชื่อว่า อาร์ วาย เก้าเก้าเก้า ค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ แล้วก็กด เอฟ สี่ นะคะ เพื่อเป็นการ confirm ในการโหลดข้อมูลลงกล้องค่ะ ค่ะ จากนั้นกด อี เอส ซี ออกมานะคะ ค่ะ เมื่อกด อี เอส ซี ออกมายังหน้าหลักแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการดูไฟล์ค่าพิกัดที่เราทำการโหลดออกมาค่ะ ให้กดเข้าที่ เอฟ สาม นะคะ Data ค่ะ แล้วก็มาตรงคำสั่ง No Data ค่ะ ชื่อ Job นะคะ ก็จะเป็นชื่อ Job สาม จากนั้นให้เรากดเลื่อนลงมาที่คำสั่ง View ค่ะ Enter เข้าไป ค่ะ ถ้าต้องการจะเรียกดูค่าพิกัดก็ให้กด Enter ค่ะ ก็จะเป็นค่าพิกัดต่างๆของเรานะคะ กด เอฟ หนึ่ง ค่ะ Next เพื่อดูค่าพิกัดในจุดต่อๆไปค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ Download ข้อมูลลงกล้องในเบื้องต้นค่ะ ค่ะสำหรับกล้อง Total Station SOKKIA ไอ เอ็ม ห้าสิบสอง ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าจะได้รับพร้อมอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีเป็นขาตั้งกล้องตัวใหญ่หนึ่งตัวค่ะ ปริซึมพร้อมฐานหนึ่งชุด ปริซึมพร้อมโฮหนึ่งชุด แบตเตอรี่สองก้อนค่ะ พร้อมที่ชาร์จหนึ่งเครื่องค่ะ ค่ะ ตัวสินค้านะคะ เรารับประกันให้หนึ่งปีค่ะ แล้วก็มีฟรี calibrate ให้สองครั้งในหนึ่งปีค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองก่อนได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ หรือจะ add ไลน์ขอรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ แอท ไซ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าที่เข้ามาที่หน้าร้านกล้องสำรวจระยองนะคะ สามารถนำรถเข้าไปจอดที่โรงแรมคามิโอแกนได้ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ